สวัสดีค่ะ วันนี้ขอคั่นรายการด้วยการทำของหวานนะคะ นั่นก็คือฟักทองเชื่อมนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อิฟก็จะไปทำน้ำปูนใสก่อนนะคะ ด้วยการเอาปูนแดงแบบนี้ค่ะ เอาไปละลายน้ำนะคะ จากนั้นเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เขาตกตะกอนก่อนนะคะ ในระหว่างที่รอน้ำปูนใสนะคะ เราก็ไปเตรียมฟักทองเลยค่ะ ฟักทองที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะใช้แค่ครึ่งลูกไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่มากเนาะ อิฟก็จะ ปอกเปลือกฟักทองด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบกินทั้งเปลือกก็ เชื่อมไปทั้งเปลือกแบบนี้ก็ได้นะคะ การปอกเปลือกนะคะ อิฟก็จะไม่ได้ปอกเกลี้ยงมากนะคะ จะแค่เหมือนถากๆออกประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ขนาดชิ้นนะคะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะ สำหรับอีฟนะคะ ก็จะทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดเวลาในการแช่ค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆชอบเป็นแบบชิ้นใหญ่ยาวประมาณนี้ ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันจะใช้เวลาในการแช่นานนิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำปูนใสที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็จะเทเฉพาะส่วนที่ใสๆค่ะ ผสมลงไปกับน้ำเปล่าด้วยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้แบบ ไม่เข้มข้นมากนะคะ ก็ไม่ต้องผสมน้ำเปล่าอีกค่ะ เราจะแช่ทิ้งไว้นะคะ อย่างต่ำๆค่ะ ประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะ ก็แช่นานกว่านี้ก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะ ก่อนที่เราจะนำฟักทองมาเชื่อมนะคะ ต้องเอาไปล้างน้ำเปล่าสัก1รอบก่อนค่ะ จากนั้นก็เตรียมใส่หม้อ เตรียมใส่ น้ำตาลเชื่อมเลยค่ะ น้ำตาลในวันนี้นะคะ อีฟก็จะใช้ทั้งน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลทรายขาว แต่ถ้าเพื่อนๆมีน้ำตาลมะพร้าวก็จะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ มันก็จะเหนียวเหนียวกว่ากันนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ใส่แค่พอท่วมฟักทองปริ่มๆนะคะ ไม่ต้องท่วมเยอะค่ะ จากนั้นเราจะปิดฝาต้มนะคะ เราจะต้มด้วยไฟกลางค่ะ พอเขาเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ ให้เปิดฝาทิ้งไว้ แล้วต้มต่อด้วยไฟอ่อนค่ะ การเปิดฝาต้มทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ ตัวน้ำเชื่อมกับฟักทองนะคะ มันมีความแห้งเร็วขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าไอน้ำมันระเหยเร็วขึ้นค่ะเพื่อนๆ มันก็จะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแก๊สนะคะ อันนี้ก็คือน้ำเชื่อมเริ่มงวดลงแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้มด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ พอแห้งได้ที่เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นลงนะคะ อันนี้คือฟักทองที่เราปล่อยทิ้งให้เขาเย็นแล้วนะคะ จะสังเกตว่าเนื้อฟักทองก็จะมีใสๆออกมานิดหน่อยนะคะ ก็การทานก็จะทานเปล่าๆ ทานราดกะทิเค็มก็ได้ ทานคู่กับไอศครีมก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ